เรามักจะนึกภาพของบ้านบางระจันเนี่ยนะตอนที่โดน ตอนที่ตอนที่จะเกิดศึกสงครามครั้งนั้นแบบที่เราคิดว่าโอ้ยมันเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากกรุงศรีอยุธยามากแล้วก็มันไม่มีคนหรอกคนมันต้องหนีมันรวมๆกันตรงนี้นะเพราะว่าอิทธิพลของสงครามที่มันทัพของพระทัพของอังวะที่บุกเข้ามาหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ย ไม่จริงเลย เพราะว่าตรงสิงห์บุรีเนี่ยตรงบริเวณบ้านบางระจันเนี่ยเป็นชุมมันเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนอยู่เต็มไปหมดนะครับมันมีผู้คนอยู่เต็มไปหมดใกล้ๆตรงนั้นน่ะมันมีวัดพระนอนจักรีอ่ะพระนอนองค์เบ้อเร่อเลยมันไม่มีคนแล้วมันจะสร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นไว้ทำไมอ่ะ ใช่ไหมแล้วพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นตั้งแต่ก่อนอยุธยาถึงต้นอยุธยาเป็นอย่างน้อยอ่ะ พอมาจนถึงสมัยอยุธยามันยังจะยังใหญ่อยู่หรือเปล่าล่ะ ที่สำคัญก็คือเรามีหลักฐานที่มันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยุธยารู้ดีว่าใกล้ๆกับบ้านบางระจันเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำคัญในทางยุทธศาสตร์เพราะว่าในเอกสารชิ้นหนึ่งของ บาทหลวงที่ชื่อว่ากีตาชาเป็นชาวฝรั่งเศสตาชาเนี่ยนะเขาบอกว่าเราออกจากเมืองละโวเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมพร้อมด้วยมิสเตอร์เดลามาเดลามาคนนี้เนี่ยเขาเป็นวิศวกรควบสถาปนิกตาชาบอกว่าพร้อมด้วยมิสเตอร์เดลามาคณะจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่ามองซีเออร์สิมองซีเออร์เดลามาวิศวกรของสมเด็จพระคริสตธรรมกิราชเจ้าซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามทรงส่งไปวางแนวป้อมปืนในบางแห่งเราไปกันทางเรือโดยทวนขึ้นไปถึงอินบุรี อินบุรีอ่ะ สิงห์บุรีไงมันอยู่ในเขตตรงนั้นแหละซึ่งเป็นตัวเมืองเล็กๆอันเป็นชุมทางใหญ่สามสายแยกไปเป็นราชอาณาจักรพระโคพระโคคือหงสาวดี ลาวและกัมพูชาสมเด็จพระนารายณ์ ตัวเลขกลมๆก็พศสองพันสองร้อยจริงๆแล้วเหตุการณ์ตรงนี้มันก็พศสองพันสองร้อยกว่าๆเนาะสั่งให้เดลามาซึ่งเป็นคนที่เก่งเรื่องของการทำป้อมค่าย นะครับไปทำป้อมปืนที่ อินบุรีนะไปสำรวจทำแต่ว่าทำแต่ว่า อย่างผมก็ไม่เห็นนะนะว่าทุกวันนี้ป้อมมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันป้อมมันสร้างเสร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาให้ไปสร้างเอาไว้ตรงนั้นอ่ะไปสร้างทำไมอ่ะ ตรงนั้นอ่ะมันคือมันคือไอตัวชุมทางสำคัญนะครับพื้นที่บริเวณตรงสิงห์บุรีเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกรุงศรีอยุธยาถ้าเผื่อทัพของพวกมอญหรือทัพของพวกอังวะอะไรต่างๆเนี่ยลุกเข้ามาในกรุงศรีอยุธยามันต้องผ่านตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นน่ะมันจะไม่ถูกทิ้งร้างแน่นอนเขาพูดถึงเนี่ยมันเขาบอกว่ามันเป็นชุมทางอ่ะเออมันเป็นชุมทางอ่ะเพราะฉะนั้นตอนที่ทัพอังวะบุกเข้ามามันก็เลยต้องผ่านยังไงมันก็เลยทำให้อยุธยาต้องไป สร้างป้อมค่ายเอาไว้ที่บ้านยายจันหรือบ้านบางระจันไง